สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์คิโหรธรรม และคลิปนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของความรักกันล้วนๆเลยนะ ในช่วงพรหมลิขิตรักนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันละ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ และคลิปนี้นะครับก็ถึงคิวพรหมลิขิตรักของชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับ ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมจนถึง 15 เมษายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางอาจารย์คิโหรธรรม ก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ เรามาเช็คชะตาความรักประจำเดือนมิถุนายน 2565 กัน สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วครับ ชาวลัคนาราศีมีน เรามาสังเกตกันที่ดาวพุธนะครับ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุครับ และยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะ คำว่าปัตตนิก็คือเจ้าเรือนแห่งความรักนั่นเองนะครับ และดาวพุธครับก็โคจรอยู่ที่ภพเรือนสหัชชะ หรือภพเรือนเจ้าสังคมนั่นเองนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนครับ ดาวพุธเนี่ยเขาจะพูดถึงคู่รักคู่ครอง และยังสามารถพูดถึงความสัมพันธ์ในครัวเรือนนะ หรือเรื่องราวของสมาชิกในครัวเรือนได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่านอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนความรักแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุก็คือเจ้าเรือนที่พูดถึงเรื่องของที่อยู่อาศัย และสมาชิกในครัวเรือนนั่นเองนะครับ ในช่วงต้นเดือนครับจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนดาวพุธจะสถิตอยู่ที่ภพเรือนสหัชชะ และก็ไปโคจรอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับ ในชั่วโมงนี้ครับ ตัวท่านและคู่รักคู่ครอง จะต้องร่วมพลังระดมสมอง ช่วยกันคิดค้นหาวิธีต่างๆ เพื่อจะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคนะครับ จากผู้ที่ไม่หวังดีนะ ที่มาจากสังคมรอบด้านของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งจากสังคมบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับซึ่งจากเดิมครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ก่อเกิดความรำคาญใจทั่วๆไป หรือที่หนักที่สุดเนี่ยก็คือเห็นจะเป็นเรื่องของการมีมือที่3เข้ามาแทรกแซงในชีวิตคู่รักคู่ครอง ตัวท่านเองครับก็อาจจะต้องวางแผนบางอย่างล่ะ เพื่อที่ต้องกำจัดมือที่3คนนี้ออกไปจากชีวิตความรักให้ได้นั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ดาวอาทิตย์และดาวพุธเนี่ยก็ทำมุมโยกกับลัคนาด้วยนะ ซึ่งที่ลัคนาของท่านครับจะมีดาวพฤหัสครับเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัว และยังเป็นดาวเจ้าเรือนหน้าที่การงานด้วยนะครับ และดาวพฤหัสก็ไปสถิตอยู่ร่วมกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และเจ้าเรือนสุภะหรือเจ้าเรือนแห่งความสุขและผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นครับ มันไม่ใช่เรื่องระหว่างคู่รักคู่ครองแล้วล่ะนะ ซึ่งมันจะมีผลกระทบไปยังเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของการเงิน เรื่องของผู้ใหญ่ และก็เรื่องของความสุขความสัมพันธ์ต่างๆ อยู่ประมาณนึงเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นปัญหาต่อเนื่องขยายผลไปสู่วงกว้างนั่นเองนะครับ ในวันที่ 15 มิถุนายนครับ ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนอริ เจ้าเรือนปัญหาและอุปสรรคของท่าน ก็ย้ายตัวเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะครับ ปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มเดินเข้าสู่บ้านเรือนของท่านนะ ที่ดูจะมีความน่ากังวลสักนิดนึงล่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากมือที่3นะ มันจะเบนความสนใจจากเดิมไปทำร้ายคู่รักคู่ครอง ตอนนี้มาก่อกวนชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวซะงั้นนะครับ หรือถ้าหากไม่เกี่ยวกับเรื่องของมือที่3เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของลักษณะปัญหาและอุปสรรคทั่วๆไปก็เป็นได้นะ ที่จะเข้าสู่ครัวเรือนของท่านนะครับทำให้ช่วงเวลานี้ครับในเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยรวมไปถึงสมาชิกในครัวเรือน มันจะต้องมีเหตุติดๆขัดๆมีอุปสรรคอะไรต่างๆนะอย่างเช่นหลังคารั่วนะเมื่อฝนตกก็ต้องมีน้ำนองเต็มพื้นนะครับ พื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของบ้านเกิดความเสียหายนะ หรือรถยนต์ที่ใช้อยู่ในบ้านเกิดการชำรุดเสียหายนะครับ หรือจะเป็นการวิ่งเต้นทางด้านการเงิน เพื่อเอาไปช่วยเหลือการศึกษาของบุตรเหลือหลานนะครับ หรือจะต้องซื้ออุปกรณ์จำเป็นต่างๆ อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ ที่มีราคาแพงให้กับบุตรหลานของท่านก็เป็นได้เช่นกันนะ ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาและอุปสรรคที่จะเข้าสู่บ้านเรือนของท่านนั่นเองนะครับ วันที่ 19 มิถุนายนครับ หลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายออกจากเรือนสหัชชะไปแล้วเนี่ย ดาวศุกร์เจ้าเรือนสหัชชะครับ หรือเจ้าเรือนสังคมก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนความรักและครอบครัว และดาวพุธก็ยังได้ตำแหน่ง ขอโทษครับ และดาวศุกร์ก็ยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอีกด้วยนะครับ ในจุดนี้ครับ เมื่อดาวศุกร์และดาวพุธเนี่ยมาเจอกัน เขาจะเป็นคู่ธาตุน้ำ เป็นคู่มหาทรัพย์ มหาเสน่ห์นะครับ จะส่งผลทำให้ตัวท่านเนี่ยมีเสน่ห์มัดใจคู่รักคู่ครองเป็นอย่างมากนะครับ บางทีเกิด เขาเรียกว่าอารมณ์หึงหวงนะ จากที่ท่านไปโปรยเสน่ห์จากสังคมรอบด้านก็เป็นได้นะ หรือจากที่ท่านไปโปรยเสน่ห์บนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นได้เช่นกันนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะจ๊ะมันเป็นการหึงหวงแบบน่ารักน่ารักนะครับมันไม่ใช่หึงหวงแบบเอาไปตีกันอะไรขนาดนั้นนะแหมเสน่ห์ดกซะขนาดนี้เป็นใครก็ต้องมีหวงกันบ้างแหละนะ ในจุดนี้ครับก็จะมีโอกาสที่ตัวท่านและคู่รักคู่ครองเนี่ยรวมไปถึงสมาชิกในครัวเรือนของท่านครับจะมีโอกาสไปร่วมงานสังคมต่างๆไปปาร์ตี้กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆบนโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นได้นะครับก็จะสามารถเพิ่มพูนความสุขเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆหลังจากที่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคที่เกิดมาจากช่วงต้นเดือนนะในช่วงนี้ก็พักบ้างอะไรบ้างนะครับผมอาจจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันรักใคร่กลมเกลียวกันได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ อีกกรณีหนึ่งครับก็เป็นไปได้ว่าหากชีวิตรักของท่านเนี่ยกำลังประสบปัญหาด้านใดด้านหนึ่งอยู่ก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของมือที่3หรือปัญหาที่มีข้าวของเสียหายในครัวเรือนนะครับก็จะได้รับการสนับสนุนจากวงสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันใช้ได้ดีดังเดิมนะส่งเสริมความสัมพันธ์ต่างๆที่อยู่ในบ้านเนี่ยไปในทางที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับในบางมุมครับหากเราจัดการกับปัญหาตัวเองแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ยก็ควรที่จะต้องปรึกษาหรือขอแนะนำจากคนรอบข้างบ้างนะมันไม่ใช่เรื่องอายแต่อย่างใดนะครับและปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีได้นะครับ หลังวันที่ 26 มิถุนายน 2565 ครับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนความรักและก็เป็นดาวเจ้าเรือนครอบครัวด้วยก็เสิร์ชตัวมาโคจรพบเจอกับดาวอาทิตย์ที่ภพเรือนพันธุนะครับการย้ายตัวของดาวพุธในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีด้วยนะครับคำว่าดาวพุธเสิร์ชตัวนะครับก็จะหมายถึงการเดินเร็วกว่าปกติหรือการพุ่งทะยานนั่นเองก็จะส่งผลทำให้ความหมายของดาวพุธครับมีความเข้มข้นขึ้นเป็นทวีคูณนะครับผลจากที่วันที่ 19 มิถุนายนที่เริ่มมีปัญหาและอุปสรรคเข้าสู่ครัวเรือนของท่านน่ะดังนั้นครับเวลานี้น่ะคู่รักคู่ครองของท่านจะนิ่งเฉยไม่ได้แล้วนะจะต้องออก action อะไรเป็นพิเศษละเพื่อมาแก้ไขกับปัญหาสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ทำให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับโดยการร่วมกันคิดการวางแผนหรือช่วยกันลงมือจัดการกับปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้นนะครับและด้วยการที่ดาวพุธเป็นถึงเกษตราธิบดีล่ะจะส่งผลทำให้การจัดการกับปัญหาเหล่านั้นน่ะมันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีผลต่อเนื่องมาก็คือการสร้างความเจริญรุ่งเรืองนะครับมันจะมีแต่สิ่งดีๆตามมาอย่างต่อเนื่องจากการวางแผนในครั้งนี้นั่นเองนะเพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ สรุปแล้วนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ครับปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักที่เกิดขึ้นน่ะโดยเฉพาะปัญหาจากมือที่3นะมันจะสร้างความเหน็ดเหนื่อยอ่อนอกอ่อนใจให้กับชีวิตของท่านไม่ใช่น้อยนะครับแต่มันก็ไม่ถึงขั้นจะต้องเลิกลากันนะมันยังต้องมีวิธีการใช้สติปัญญาในการวางแผนเพื่อจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นการตั้งสติให้ดีปรึกษากับคนรอบข้างไว้บ้างนะครับแล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยได้ดีแถมยังได้มีสิ่งดีๆติดไม้ติดมือกลับมาซะด้วยซ้ำจากการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ หลังวันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับสถานการณ์ความรักเนี่ยมันก็จะพลิกไปอีกรูปแบบหนึ่งละนะจากที่มันร้ายๆเหนื่อยๆจากต้นเดือนน่ะมันจะกลายเป็นดีมีแต่ความแฮปปี้นะครับจากเบื่อๆเซ็งๆก็จะกลายเป็นรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับเพราะว่ามันยังมีดาวพุธและก็ดาวศุกร์ครับที่มันเป็นคู่เมตตามหานิยมเบอร์ใหญ่และยังไปทำมุมโยกกับลัคนาด้วยนะที่ลัคนาก็มีดาวพฤหัสแล้วก็มีดาวอังคารอยู่ด้วยนะครับการงานนะที่เคยมีปัญหาการเงินที่เสียไปความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือนะครับก็จะกลับมาดีขึ้นดังเดิมนะการวางแผนใดๆมันก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จครับแถมเสน่ห์เมตตามหานิยมที่มีณตอนนี้เนี่ยมันก็แรงมากพอที่จะมัดใจคู่รักคู่ครองนะหรือจะทำให้สานสัมพันธ์ในสมาชิกในครัวเรือนของท่านเนี่ยมันกลับมาดีดังเดิมมันมีความอบอุ่นมันมีความแฮปปี้กันแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคนโสดครับในเดือนมิถุนายนนี้นะก็ยังถือว่า ยังไม่มีดาวดวงไหนนะที่จะบ่งบอกว่าจะมีใครที่จะเดินทางเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับเพราะในชั่วโมงนี้ครับตัวท่านเองเนี่ยต้องไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานการเงินเรื่องของผู้ใหญ่ที่ท่านจะต้องดูแลนะครับและสิ่งต่างๆมันก็จะถาโถมเข้ามาพร้อมๆกันนะพูดง่ายๆว่าไปจัดการกับปัญหาชีวิตก่อนนะเก็บเกี่ยวเรื่องของการเงินให้เต็มที่เก็บเกี่ยวให้ดีนะครับเรื่องของการหาใครสักคนณเวลานี้เนี่ยมันไม่ใช่ณเวลานี้หรอกนะเอาไว้โอกาสหน้าป้ายหน้าแล้วกันเดี๋ยวมีโอกาสอะไรดีๆผมจะมาบอกให้ฟังกันนะจ๊ะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของพรหมลิขิตรักของท่านในเดือนมิถุนายนนะยังไงซะอาจารย์คิก็อยากจะขออวยพรให้ท่านเนี่ยมีเมตตามหานิยมนะครับมัดใจคู่รักคู่ครองนะสำหรับคนโสดก็ขอให้ได้พบปะคนที่ดีคนที่ใช่คนที่พากันไปร่ำไป รวยไวๆนะจ๊ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ